สวัสดีครับ เรื่องเล่าของลุงเล่าเรื่องวันนี้เราจะมานำเสนอร้านชินจิไดนะครับ ซึ่งเป็นเครืออิซากายะหรือว่าร้านเหล้าสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ที่มีหลายสาขานะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอที่นาโกย่านะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับเขาชูโรงด้วยหนังไก่ทอดนะครับ ห้าสิบ เยน แล้วก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ ก็คืออันนี้นะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เยน ก็ประมาณ สี่สิบ บาทนะฮะ ซึ่งเป็นร้านเหล้าที่ราคาถูกนะครับ ก็หมดไปประมาณ เจ็ดพัน กินกัน สี่ห้า คน เจ็ดพัน เยนนะนะ ก็ไปคูณเอาแล้วกันฮะ อันนี้เป็นหนังไก่ทอดนะครับ ซึ่งมันออกหวานๆนะครับ อร่อยมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดนะครับ ก็อร่อยเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถเลือก เอ่อ ซื้อแล้วก็กินได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่นะครับ พอชั่นมันเล็กๆนะครับ ก็สั่งมาหลายๆอย่าง แล้วก็ค่อยๆลองกันนะครับ ในร้านก็จะมีคนกินเยอะเลยนะครับ เขาจะมีเวลาให้ สอง ชั่วโมงนะครับ ใครที่ไปญี่ปุ่นก็ไปหาลองดูแล้วกันนะครับ รับรองว่าอร่อยครับ